ยังไงเพื่อไทยกับก้าวไกลจะจับมือกัน นะตั้งรัฐบาลให้ได้พิธาไม่ได้เป็นก็จะต้องเป็นเศรษฐาไม่เศรษฐาก็อุ๊งอิ๊ง จะต้องเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับซึ่งทักษิณเนี่ยเตรียมการเหล่านี้ไว้คือมีหลักรองแล้ววางลวงไว้ นะครับในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองนะครับสหรัฐอเมริกาบอกว่าการเมืองไทยมันซับซ้อนจริงๆแล้วผมเรียนให้ทราบว่า สามก๊กฮกเกี้ยนนะที่บอกว่าสลับซับซ้อนกว่า สองพันห้าร้อย ปี การเมืองไทยซับซ้อนสลับจริงเป็นลวงลวงเป็นกลกลอุบาย อุบายกลายเป็นจริงซับซ้อน ยิ่งกว่าสามก๊กฮกเกี้ยนในตำราพิชัยสงครามด้วยซ้ำไป สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะฮะก็คือนายกคนต่อไปอ่ะ ตอนนี้โดยส่วนใหญ่ก็มีการวิเคราะห์แล้วนะฮะว่ามีความเป็นไปได้ที่พิธาเนี่ย จะปิ๋ว นะฮะซึ่งโดยส่วนใหญ่พิธาก็มีโอกาสปิ๋วค่อนข้างจะสูงไปดูนักวิเคราะห์เขาวิเคราะห์กันและไปดูสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกัน
ช่วย เอส เอ็ม อี อย่างเช่นนโยบายหวย เอส เอ็ม อี นะครับหวยใบเสร็จเป็นต้นหรือการผ่านกฎหมายเพื่อที่จะตั้งสภา เอส เอ็ม อี ตอนนี้เป็นสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี แต่ต้องการที่จะให้เป็นสภา เอส เอ็ม อี ที่มีโอกาสที่จะได้เข้าประชุมเหมือนกับ บริษัทใหญ่ๆอย่างสภาอุตสภาหอสภาตลาดทุนนะครับแล้วก็สามารถที่จะเข้าร่วมกับการประชุมกับรัฐบาลได้นะครับให้มีโอกาสในการที่จะมีแต้มต่อในการต่อรองแล้วก็รวมถึงเรื่องเกี่ยวกับการตัดนะครับตัดต้นทุน ทางพลังงานต้นทุนเรื่องเกี่ยวกับดอกเบี้ยแล้วก็ตัดกฎหมายที่ไม่จำเป็นนะครับที่กลายเป็นต้นทุนของ เอส เอ็ม อี ในการขอใบอนุญาตจากทางราชการด้วยอันนี้ครับอันนี้ก็คงจะเป็น สามสี่ ประเด็นสำคัญสำคัญที่ได้มีการประชุมร่วมกันระหว่าง
ก็ทำงานไงก็ทำงานวันนี้ก็บอกในคอรอมอบอกก็ต้องอดทน นะแล้วทำงานปัญหาต่างๆมันก็มันก็มันก็มีเข้ามาตลอดเวลาเนาะ แต่เพราะเรื่องเกี่ยวกับการบริหารนะรัฐบาลมีหน้าที่ตรงนี้คือใช้อำนาจบริหารให้มันถูกต้อง นะดำเนินการแก้ปัญหาประชาชนที่รับความเดือดร้อนวันนี้มีการหารือหลายมิติด้วยกันนะในเรื่องของพลังงานในเรื่องของประปาในเรื่องต่างๆเหล่านี้มันก็มีทั้งประเด็นแห่งปัญหาเนาะ อันนี้มันก็ต้องหาวิธีการดำเนินมาตรการทั้งระยะสั้นระยะยาวนะทั้งนี้เพื่อไม่ให้เป็นภาระกับประชาชนจนมากเกินไป นะทั้งนี้ทุกคนก็ทราบดีอยู่แล้วว่ามันก็คือปัญหาในด้านพลังงานมันยังมีอยู่เนาะ ก็ต้องเตรียมมาตรการรองรับไว้ละสุดแล้วแต่ว่าจะทำได้แค่ไหนเพราะว่าเราเป็นรัฐบาลรักษาการในขณะนี้ด้วยนะ มีอะไรไหม อ๋อนั่นเป็นเรื่องของฝ่ายกฎหมายดำเนินการอยู่แล้วนะก็ตรวจสอบอยู่แล้ว แล้วในความคิดของเราเนี่ยมันถูกไหมนะทำได้ไหม อ๋อเหรออืม ก็เดี๋ยวกฎหมายก็ดำเนินการเองนะกระบวนการก็มีอยู่ ก็ฝ่ายความมั่นคงเขาก็ติดตามเรื่องนี้อยู่แล้วนะสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ คือไม่อยากสถานการณ์มันกลับไปสู่ที่เดิมคือความแรงมันเกิดขึ้นในพื้นที่ความมุ่งหมายของเราก็คือต้องรักษาสถานการณ์นี้ไว้ให้ได้การพูดคุยอะไรต่างๆก็มีคณะพูดคุยอยู่แล้ว อันนี้ก็อยู่ในกรอบของรัฐบาลเรารัฐบาลประเทศเพื่อนบ้านเรานะตอนนี้ที่มี ปัญหาอยู่ก็คือในเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลให้ให้ให้ ให้สมบูรณ์ให้แล้วเสร็จสุดแล้วแต่ว่าใครจะเป็นนะนะแต่คราวนี้ ที่เราทำมาหลายปีมันก็ทำให้ทุกอย่างมันมัน สู่ความสงบเรียบร้อยมากยิ่งขึ้นเราเน้นเรื่องของการพัฒนานะ และในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นการ จะพูดคุยต่างๆก็ถือว่าเป็นการพูดคุยสันติสุขอะนะไม่ใช่เป็นการเจรจา อะไรเขาเรียกสันติภาพใช่ไหมแล้วไม่รบกันเนี่ย เนาะใช้คำให้มันถูกต้อง
ของส่วนตัวเขาเนี่ยเขาไม่ได้เป็นเรื่องของมติพรรคนะเป็นเรื่องของส่วนตัว
ครับเดี๋ยวถอยให้ ขั้นแรกนะก้อยขั้นแรก
ไม่ไม่ไม่ได้เกี่ยวไม่ได้เกี่ยวเพราะว่ามติพรรคไม่ได้ออก
บันไดบันได
บันไดขั้นแรกครับท่าน
ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลใช่ไหมคะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
บันไดครับ
แสดงว่า
พื้นราบมาเรื่อยๆก่อนนะครับบันไดขั้นต่อไปครับ
ผู้ใหญ่ด้วยอะค่ะผู้ใหญ่นี่หมายถึงท่านหรือเปล่า
บันไดนะครับ บันไดเป็นขั้นลงมาครับ
ผู้ใหญ่มีตั้งหลายคนนะ
ท่านคะเห็นชื่อเห็นยังมีชื่อท่านอาจจะเป็นนายกรัฐมนตรีนี่
ลงมาครับ ยังมีบันไดอยู่นะฮะบันไดครับ
ฮะ
ท่านยังยังมีโอกาสไหมฮะ
บันไดหมดครับบันได
อะไรนะ
เห็นมีคนบอกว่าถ้าจะมีมีชื่ออาจจะเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยถ้ากรณีว่า
หมด
ไม่มีไม่มี
ก้าวไกลเขาจัดไม่ได้
เป็นเรื่องของ
พื้นต่างระดับครับ
สภา
ก้าวไกลเขาตั้งรัฐบาล
แล้วถ้าเขาถ้าถ้าถ้าเขาไปไม่ได้อะฮะ
อีกห้าเมตรถึงประตูครับ
มันมัน ถ้าไม่ได้หรอกนะ
ต้องรอดูจริงๆก่อนใช่ไหม
ถ้าไม่ได้แล้วเขาเป็นเรื่องหน้าที่เขาเขาได้ที่หนึ่งไง
อ้าว อ๋อค่ะค่ะให้เขาจัด
ผมว่าเรื่องนี้มันลึกนะครับแต่ มันจะมีประโยชน์สำหรับ เส้นทาง และผมก็เชื่อว่ามันจะมีคำตอบ ไอ้โม่ง ตัวใหญ่ ชักใหญ่ บงการเนี่ย ถามว่าแล้วจะไปรู้ว่าวันไหน วันเลือกประธานสภาไง วันเลือกนายกรัฐมนตรีไง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ผลลัพธ์เนี่ย มันจะนำไปสู่ข้อเท็จจริงนั้น พิสูจน์ในระยะเวลาที่ไม่นาน แต่ผมเชื่อว่าคนที่อยู่ในวงการเมือง ย่อมที่จะคิดได้ เพียงแต่ว่าจะเลือกพูดหรือไม่พูด หรือเวลายังไม่ใช่
ขอพูดถึงคุณพิธานะคะ
ครับเลยเลยเจาะจงไปเลยฮะฮะ
รู้อยู่แล้วว่า ค่ะว่าไม่มีสิทธิ์สมัครเพราะคุณพิธารู้อยู่แล้วว่าได้ถือหุ้นของ ไอ ที วี ไว้จริง แม้ว่าจะเป็นมรดก นะคะหรือซื้อมาก็ตามเนี่ย มันเป็นทรัพย์สินที่เป็นถือว่าเป็นมรดกตกทอดมายังทายาททุกคนนะคะ
อืมอืม
และคุณพิธาก็ไม่ได้สละ มรดกในส่วนนี้เลย นะคะ
อืม อืม
ก็แสดงว่าคุณพิธายังถือหุ้น ของ ไอทีวี
ไอทีวีอยู่
ค่ะ
อืม โดยที่ โดยที่เราไม่ต้องไปดูเหรอว่าเขาเขาขาดเขาขาดเจตนาหรือเปล่าเช่นเขาอาจจะไม่รู้ก็ได้เขาอาจจะ เขาอาจจะเขาเรียกว่าอะไรเข้าใจผิดภาษากฎหมายผมไม่ทราบเข้าใจผิดคิดว่ามันไม่ผิดแต่ว่าคำว่ารู้อยู่แล้วว่าตนไม่มีสิทธิ์เนี่ยกลายเป็นว่ากกตเนี่ยไปไปตัดสินเลยหรือหรือว่าต้องไปรอไต่สวนอย่างที่อาจารย์สดศรีว่าอีก
คือคือตามหลักกฎหมายทั่วๆไปนะคะ
อืมอืมอืม
ไม่มีผู้ใดปฏิเสธว่าไม่รู้กฎหมาย นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่จะเข้ามาทำกฎหมาย
อ๋อ
นะคะ
อ๋ออ๋อ
เพราะว่าจะบอกว่า ฉันอิกนอฉันไม่รู้เรื่องไม่ได้ คุณต้องรู้ว่าฆ่าคนตายเนี่ยมีความผิดอะไรฆ่าคนตายหรือชกเขาเนี่ยคุณเป็นมีเป็นความความผิดความผิดไหมนะคะ
อืมอืมอืม
มันเป็นเรื่องที่รู้อยู่แล้วว่าผิดนะคะ
อ๋อ
แต่ ค่ะอันนี้มันเป็นเรื่องเอ่อข้อกฎหมายบรรทัดฐานเลยนะคะเพราะฉะนั้นการที่คุณพิธา
อ๋อ
ถือหุ้น ไอ ที วี อยู่และ
อ๋อ
บริษัทนั้นยังไม่ได้จดทะเบียนเลิก
อ่า
การประกอบกิจการค้าดังกล่าว
ฮะฮะ
ก็ต้องถือว่า ท่านรู้อยู่แล้วว่า
อ๋อก็ต้องถือว่ารู้อยู่แล้วได้อ๋อ
ตัวเองไม่มีสิทธิ์ ต้องรู้อยู่แล้วเพราะคำว่ารู้อยู่แล้วเนี่ยมันกว้างมากนะคะ
อ๋อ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 
รู้อยู่แล้วตระหนักแก่ใจตัวเองนะคะว่าฉันเป็นคนยังไงฉันเคยทำความผิดอะไรไว้ไหมอันนี้คือคำว่ารู้อยู่แล้วนะคะ
อ๋อ เมื่อกี้อาจารย์สดศรีใช้คำหนึ่งซึ่ง
ไม่ต้องใช้ข้อพิสูจน์อะไรเลย
ซึ่งสะดุดหูผมมากก็คือโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือคือควรจะต้องรู้อยู่แล้วและโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่จะมาทำกฎหมายหมายความว่าคนจะมาทำหน้าที่นิติบัญญัติจะเป็นมาเป็นสสเนี่ยยิ่งควรต้องรู้มากกว่าคนปกติด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะเหมือนอย่างอาชีพหมอถ้าใช้อาชีพอื่นมาทำเนี่ยแน่นอนไม่รู้ใช่ไหมคะถ้าเป็นหมอก็ต้องรู้วิธีการรักษาต้องรู้เรื่องยาอะไรดีพอจะใช้นักกฎหมายมาเป็นหมอไม่ได้ใช่ไหมคะ
อืม อืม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 
อย่างนี้ค่ะ
อ๋อ
ยกตัวอย่าง
ฉะนั้น อาจารย์สดศรีเป็นหนึ่งในผู้ที่เห็นเห็นด้วยกับที่ท่านอื่นๆมองไหมฮะว่านี่อาการคุณพิธาเนี่ยน่าเป็นห่วงจริงๆถ้ากกตหยิบเรื่องแบบนี้มาพิจารณามหนึ่งห้าหนึ่งเนี่ยนะฮะ
ค่ะ เออ ขอแสดงความคิดเห็นในฐานะเป็นนักกฎหมายคนหนึ่งเท่านั้นนะคะและ
ครับ
ไม่ได้ก้าวก่ายงานของกกตและของศาลเลย
ครับ
ถ้าพูดไปแล้วเดี๋ยวจะกล่าวว่าเอ่อไปก้าวก่ายอำนาจศาล เดี๋ยวจะเป็นความผิดไปขอพูดในฐานะ นักกฎหมายคนหนึ่งนะคะว่า อาการนี้ถ้าเข้าโรงพยาบาลเขาเรียกเข้า ไอ ซี ยู แล้วนะคะ
ไอ้จ้า
ไอ ซี ยู ไอ ซี ยู นี่ก็รู้ใช่ไหมคะว่าอาการหนัก นะคะ
อ่าอ่าอ่า
จริงๆแล้ว อยากให้ทุกอย่างนะคะราบรื่นไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาเลยนะคะ
อ่า
แต่ต้องบอกอีกทีว่า
อ่า
ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับพระพรหมท่านลิขิตไว้นะคะ
อ่า
ทุกอย่างเราไม่ได้ขีดเส้นเอง
อาจารย์ อาจารย์สดศรีใช้คำว่านี่เข้า ไอ ซี ยู นี่ยิ่งกว่าคำว่าอาการหนักอีกนะฮะเนี่ย
ค่ะ ไอ ซี ยู เนี่ย ก็คงต้องรู้ว่ามันเกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
เกินกว่าห้าสิบด้วย
อาการนี้ อาการนี้ ไอ ซี ยู เอ่อจะจะเข้าโดยที่ไม่มีอาการหนักไม่ได้นะคะ
ครับครับ
อาการหนักเนี่ยเราก็ต้องว่าหนักเบาหรือหนักน้อยแต่ถ้าเข้า
ครับ
ไอ ซี ยู ก็ต้องถือว่าหนักมากนะคะ
อาจารย์สดศรีบอกเหตุผลเอ่อพยานแวดล้อมที่อาจารย์ประเมินหน่อยทีฮะว่านี่คือเข้า ไอ ซี ยู เลยนะฮะว่าเอ่อองค์ประกอบที่คิดว่าเข้า ไอ ซี ยู แล้วนี่คือคือตรงไหนบ้างฮะตรงไหนบ้าง
เออตรงที่ เอกสาร ที่ ไม่มีการยืนยันได้ว่า ไอทีวีได้เลิกกิจการ ในการประกอบการสื่อนะหรือทีวีไปแล้วนะหนึ่งนะคะ
อ่านี่องค์ประกอบที่หนึ่งอ่า
องค์ประกอบที่หนึ่งไม่มี
อ่า
นะคะ
อ่าอ่า
แล้วก็ไม่มีข้อโต้แย้งอะไรได้เลย สองในกรณีที่อ้างว่ามีการประชุมของ ของของของกรรมการของไอทีวี
ผู้ถือหุ้นด้วย
นะแล้วก็ พาผู้ถือหุ้นว่าเออยาวเลิกไปแล้วนะอย่างนั้นนี้อันนี้คือข้อเท็จจริงแล้วก็ไม่สามารถเอ่อตัด พยานเอ่อตัดพยานหลักฐานในเรื่อง การจดทะเบียนหุ้นได้การจดทะเบียนเอ่อบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนในการประกอบกิจการต่อ กระทรวงพาณิชย์ได้เลยนะคะ
ครับ ครับ
เมื่อข้อที่จริงมันมัดอย่างนี้แล้วนะคะประกอบด้วยข้อกฎหมายข้อเอกสารอะไรต่างๆเนี่ยชัดเจน
อ่า
ก็ ก็น่าเป็นห่วงค่ะ
แล้วองค์ประกอบที่สามด้วยไหมฮะว่าที่กกตเล่นชงเองอย่างนี้คือหมายความว่ากกตเห็นเองได้ตามที่อาจารย์สดศรีเล่าให้พวกเราได้ฟังตั้งแต่ทีแรกว่าอันนี้คล้ายๆกับว่ากกตเห็นเองอะไรอย่างนี้ด้วยหรือเปล่านี่เป็นองค์ประกอบหนึ่งที่สามด้วยไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่นะคะ มีมีหลายเรื่องที่กกตเห็นเองได้นะคะโดยที่ไม่ต้องมีคนร้องเรียนนะคะ
อืม
เช่นกรณีที่เห็นคนเอ่อกำลังฆ่าคนตายเนี่ยนะคะเราเห็นเองแล้วใช่ไหมคะ
อืม
ไม่ต้องมีคนมาฟ้องเราเห็นต่อหน้าต่อตาอะไรอย่างเงี้ยคือยกตัวอย่างง่ายๆท่านผู้ชมจะได้เข้าใจนะคะ
ครับ
อันนี้ก็เหมือนกันนะคะก็คงต้องมองดูว่า กกตเห็นแล้วว่าจะเข้าอย่างนี้และ ก็ยังได้แถลงด้วยว่าจะนำมาตราหนึ่งห้าหนึ่งของพระราชบัญญัติเลือกตั้งมาใช้กับกรณีคุณพิธาค่ะ
เราคนนอกเราเคยได้ยินแต่ว่ามันต้องมีมูลอ่ามันถึงจะไปต่อ กรณีนี้อาจารย์สดศรีคิดว่ากกต.เห็นเองได้เห็นถึงมูลก้อนใหญ่ขนาดไหนครับเนี่ยถึงได้ชงเองเพื่อเล่นมาตราหนึ่งห้าหนึ่งแก่คุณพิธาเลยเนี่ยฮะ
คือคือท่านทั้งกกตทั้งหกท่านขนาดนี้ท่านผ่านงานมาเยอะนะคะเป็นทั้งพวกสาก็มี เป็นทั้ง ผู้ว่าเป็นทั้ง นักเขาเรียกนักการทูตมาแล้ว ท่านผ่านเหตุการณ์มาแล้วและท่าน ก็มีสิทธิ์นะคะที่จะใช้ข้อกฎหมายใดก็ได้ ในการพิจารณานะคะ จะลงโทษผู้ใดในกรณีเรื่องการเลือกตั้งนะคะทำได้นะคะ
ครับ
ไม่ใช่ท่านกลั่นแกล้งนะคะแต่เป็นเรื่องที่ท่านเห็นว่าควรจะไปทางนี้เหมือนมีทางแยกหลายทาง
อืม
ถ้ากกต.เห็นว่าทางนี้ดีที่สุดท่านก็จะมีสิทธิ์ไปได้ทางนี้ที่ที่ดีที่สุดสำหรับกกต.นะคะ
อ่าอ่าฮะ ปกตินี่ถ้ากกต.หรือองค์คณะสมมติว่าเป็นการพิจารณาคดี เห็นว่าไปทางนี้แล้วเนี่ย เอ่อ นี่เท่ากับว่าโอกาสที่จะไปสู่สุดทางคือหมายความว่าเอ่อผิดจริงเอาผิดได้จริงนี่มันเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไหมอาจารย์
อันนี้ขึ้นอยู่กับ ดุลพินิจของกกต.และศาลรัฐธรรมนูญนะคะ
และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าคุณตัดจากยาวให้สั้นลงเนี่ยมันก็พอตัดได้ แต่ตัดจากสั้นให้เป็นยาวมันทำไม่ได้นะครับหรือว่าผมพูดโอเค จะจะไปตัดบอกโอเคนะครับเนี่ยมันต้องไปพูดคำว่านะครับเพิ่มเข้ามาถูกไหมครับ โอยกเว้นว่าผมพูดโอเคนะครับคุณไปตัดคำว่านะครับออกให้เหลือแต่โอเคไอ้อย่างนี้ได้ แต่ว่าในกรณีที่เราเสนอผ่านไอทีวีจะเห็นว่าในบันทึกการประชุมเนี่ยพูดสั้นกว่า แต่ที่พูดจริงในของจริงในเทปนี่มันยาวกว่าเพราะฉะนั้นตัดต่อยังไงมันจะตัดไปยังไงครับ ตัดได้จากสั้นให้เป็นยาวมันทำไม่ได้นี่เชิงข้อเท็จจริงธรรมดาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ฟังคุณฐปณีตอบข้อสงสัยว่า หลักฐานพวกนี้มันมาอย่างไงนะครับ แล้วก็วันนี้นอกจากจะมีความคืบหน้าเรื่องนี้แล้วเนี่ยโอ้โหที่ออกอากาศไปเมื่อคืน ก็มีความเคลื่อนไหวมาจากหลายส่วนเลยนะครับหลังจากฝั่งกลตเอาล่ะก็จะตรวจสอบเหมือนกันเพราะบริษัทอินทัสซึ่งเป็นบริษัทแม่ ไอ ที วี อยู่บริษัทเป็นบริษัทในตลาด อินทัสก็ออกแถลงการ จะตรวจสอบ ว่าทำไมไม่ตรงกันนะครับ แล้วก็พรรคก้าวไกลก็แถลง นะครับ ก็ยืนยันว่า เห็นความผิดปกติ มาพักหนึ่งแล้ว แล้วก็เชื่อว่าไม่น่าจะมีเพียง ตัวละครที่เห็นอยู่ใน หน้าข่าวสองสามคนนี้แน่นอนน่าจะมีมากกว่านั้น
โดยกฎหมายเนี่ยนะฮะ เขาบอกว่า ห้ามเป็นผู้ถือหุ้นในกิจการ นะครับผู้ถือหุ้นเนี่ยเราก็ไปดูที่ทะเบียนผู้ถือหุ้น นะปรากฏชื่อนะครับในกิจการก็ไปดูว่าวัตถุประสงค์มีไหมอ่ามีนะครับกรมพัฒนาธุรกิจ ขึ้นเว็บว่ายังประกอบธุรกิจตามที่วัตถุประสงค์อยู่ ก็จบแค่นั้นนะฮะเพราะฉะนั้นคนที่เขากำลังเดือดร้อน เขาก็หาทุกวิถีทางพอเห็นตัวนี้ก็ตีข่าวเห็นการ คล้ายๆว่า ตีตกเรื่องร้องก็ดีใจนะครับมันก็เป็นธรรมดาฮะคนกำลังแบบต้องคว้าทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาเป็นเหตุเป็นผลเพื่อหาทางเอาตัวรอดอะไรเงี้ยก็ก็เป็นสิทธิ์ของเขาไม่ได้ว่าอะไรแต่ไม่เกี่ยวกับประเด็นเลยผม
มีทั้งสื่อมวลชนมีทั้งอินฟลูเอนเซอร์นะครับที่พยายามออกมาพูดพร้อมๆกันเลยนะครับในวันนี้บอกว่าพิธาไม่ได้ถือหุ้นสื่อไม่ได้ถือหุ้นสื่อแล้วก็ไปเอาเรื่องของข้อมูลจากนักข่าวคนหนึ่งนะครับมานำเสนอโน่นนี่นั่นนะครับบอกว่าอะไรนะเรื่องของการประชุมอะไรประมาณนั้นนะครับเออแล้วก็ตะโกนพร้อมๆกันบอกว่าไม่ได้ถือหุ้นสื่อไม่ได้ถือหุ้นสื่อแต่พวกแกทำข่าวมาหก เจ็ด แปดปีเอ้ยแปดปีสิแปดปีแล้วนะ พวกแกไม่รู้เลยเหรอ ว่า นายกประยุทธ์เนี่ยทำอะไรให้บ้านเมืองมั่ง เออเนี่ยไม่เห็นเสนอข่าวเลยนะครับแต่ว่าเสนอข่าวพร้อมกันเลยนะฮะบอกว่าพิธาไม่ได้ถือหุ้นสื่ออันนี้ทำไมรู้อ่ะเรื่องนี้ทำไมรู้
ในเชิงปรากฏการณ์ฮะก็ ปรากฏว่าก็มีการนับคะแนนนะนับคะแนนหลังจากที่กกต.สั่งนับคะแนนใหม่ทั้งหมด สี่สิบสาม แห่งต่อมาก็มีการรับรองสสทั้งหมดอยู่ สามร้อยสามสิบ คนซึ่งยังไม่ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะกกต.ก็บอกจะมารับรองเพิ่มเติมแต่ไม่ยืนยันว่าจะรับรองครบหรือไม่นะครับแต่ตอนนี้ที่ปล่อยมา สามร้อยสามสิบ คนคือคนที่ ไม่ถูกร้องเรียนใดๆนะครับพอไม่ถูกร้องเรียนกกต.ก็ทำการรับรองก่อนเพราะเป็นกลุ่มสีขาว นะครับสถานการณ์ตอนนี้พิธานะครับลิ้มเจริญรัตน์นะฮะก็ออกมาไปเจอกับกลุ่ม เอส เอ็ม อี จุ่มกลุ่มการเมืองต่างๆนะครับกลุ่มภาคเอกชน ในการเจอกับกลุ่มภาคเอกชนก็รับปากจะมีการตั้งสภา เอส เอ็ม อี ขึ้นมานะครับแล้วก็ยืนยันว่ายอมรับนะฮะว่าตอนนี้ยังไม่ได้ ส่งบัญชีนะฮะทรัพย์สินไปให้กับทางปปช.หลังจากที่พิธาพ้นจากตำแหน่งนะฮะซึ่งก็มีเดดไลน์ ให้พิธาต้องดำเนินการนะฮะเรื่องของการขายหุ้นนะฮะขายไปคนนั้นคนนี้ไปให้กับนอมินีซึ่งเป็นน้องชายเนี่ย นะฮะพิธายังไม่ได้รายงานขณะที่ผมทำคลิปอยู่ตอนนี้ นะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจตอนนี้นักวิเคราะห์เขามองว่า คนจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปตอนนี้ไม่บิ๊กป้อมก็เศรษฐาทวีสิน เมื่อทุกอย่างก็เริ่มชัดเจนขึ้นมันก็เป็นไปตามสเต็ปอ่ะคือถ้าคนมองว่าพิธาไม่ได้ คนที่เป็นนายกคนต่อไปนะฮะก็หมายความว่าเขาก็มองว่าอาจจะไม่มีการจับมือกันระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกล นะฮะแล้วก็จะมาจับมือกับพรรคของพลเอกประวิตรนั่นหมายความว่าคนที่จะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีได้ดีที่สุดเนี่ยก็คงจะเป็นพลเอกประวิตรนะฮะหรือจะให้ เศรษฐาทวีสินเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป นะแทนพิธานั่นหมายความว่าพิธาก็จะกลายเป็นฝ่ายค้านก้าวไกลก็จะกลายเป็นฝ่ายค้านพิธาก็จะโดนคดีอะไรก็ว่าไปตามลำดับ นักวิเคราะห์มองอย่างนั้นแต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองฮะผมอธิบายหลักซ้ายหลักขวาเชิงการบริหารจัดการนะฮะซึ่งเกิดขึ้นเริ่มต้นจากประเทศฝรั่งเศสคือมีฝ่ายซ้ายและฝ่ายขวาก็หลักคิดเนี่ยก็ถูกนำมาใช้ไปทั่วโลกจนถึงปัจจุบัน นะครับ นั่นหมายความว่ามีโอกาสไหมที่บิ๊กป้อมจะไปรวมกับทางพรรค ของเพื่อไทยซึ่งผมเรียนว่า เป็นไปไม่ได้เลยนะบางคนแทบเป็นไปไม่ได้เลยนะ ถ้าไปลุงป้อมก็เหนื่อย นะครับที่ผ่านมาก่อนการเลือกตั้งช่วงเลือกตั้งและหลังเลือกตั้งก็มีกระแสข่าวนี้มาโดยตลอดซึ่งพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณยืนยันว่าไม่เป็นความจริง ไม่ใช่ ไม่ถูกต้อง นะนั่นคือพลเอกประวิตรเนี่ยพูดมาโดยตลอดนักข่าวไปถามก็ไม่จริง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  ส่วนเรื่องร้องเรียนนะพิธาริมเจริญรัตน์เนี่ยนะซึ่งดำเนินการโดย ทางสนธิยาน นะครับแล้วก็ดำเนินการโดยกลุ่มพิราบขาว ดำเนินการโดยเรืองไกรเนี่ยบิ๊กป้อมก็ปฏิเสธว่าเป็นเรื่องส่วนตัว ไม่ได้เป็นเรื่องของพรรคการเมืองที่เป็นคนให้ไปยื่น นะครับในส่วนของ ภูมิใจไทยอนุทินชาญวีรกูลก็บอกไม่ได้อยู่เบื้องหลัง จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เป็นสสอนาคตใหม่ นะฮะเดิมเนี่ยได้ออกมาแฉเรื่องราวการถือครองหุ้น นะฮะแล้วก็มีการโอนย้ายโนมินีไปให้คนรู้จัก นะครับก็ปฏิเสธกันไปปฏิเสธกันมาแต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองพวกเราคงเห็นแล้วล่ะ พิธาคงปิ๋วแน่ไปต่อไม่ไหว อดีตผู้พิพากษาท่านออกมายืนยันว่าไปต่อไม่ได้นะฮะเรื่องของ หุ้นบอกว่าคลิปเสียงตัดไม่ตัดตรงไม่ตรงกับรายงานการประชุม มันไม่ใช่เป็นสาระสำคัญเลยนะฮะ แล้วก็ตอนนี้ผู้พิพากษาอดีตผู้พิพากษาท่านก็พูดตรงกันนะครับบอกว่ามันไม่ได้เป็นเป็นสาระสำคัญสาระสำคัญมันอยู่ว่า ไอ ที วี ประกอบกิจการอยู่หรือไม่ นะฮะในขณะที่พิธามาลงสมัคร สอง สิ่งที่น่าสนใจคือพิธาเอ่อขอไปฮะ ไอ ที วี ประกอบหุ้นสื่อหรือไม่สองปัจจัยเนี่ยเป็นประเด็นสำคัญเลย นะฮะ ว่าพิธาผิดหรือถูกซึ่งโอเคเรารู้แล้วล่ะว่ามันคงไม่ถูกแล้วล่ะคงไม่รอดแล้วล่ะ นั่นหมายความว่าจึงเป็นที่มาของการมาพูดถึงนะว่าใครจะเป็นนายกต่อจากพิธา ถ้าเพื่อไทยกับก้าวไกลมารวมกันคนที่จะเป็นนายกก็คือเศรษฐาทวีสิน นะครับแต่ถ้ารวมกันไม่ได้มารวมกับบิ๊กป้อมคนที่เป็นนายกอาจจะเป็นบิ๊กป้อมหรืออาจจะเป็นเศรษฐาก็ได้นั่นคือนักวิเคราะห์เขา วิเคราะห์กันแต่ข้อเท็จจริงแล้วในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองหุ้นส่วนสังเกตไหมฮะ เกมเนี้ย ไอ ที วี นะฮะบริษัทเอ่อ Intrust นะครับซึ่งมาจากชินคอร์ปอเรชั่นเดิมเนี่ยนะฮะซึ่งขายให้กับทางสิงคโปร์ไปเนี่ย ไปไปมาๆเนี่ยนะฮะเกี่ยวข้องกับทักษิณ นะฮะนั่นหมายความว่ากระบวนการข้อมูลใดๆที่เกิดขึ้นกับ ไอ ที วี เนี่ย คนภายนอกไม่ค่อยรู้หรอกมันเป็นเรื่องของคนภายใน ผู้ถือหุ้นเจ้าของหุ้นเจ้าของบริษัท เขารู้กันภายใน และก็ถูกส่งมายังภายนอก นั่นหมายความว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจากภายในคนที่อยู่ภายในและอยู่เบื้องหลัง ไอ ที วี หนีไม่พ้นก็ทักษิณ อ่ะมันก็ย้อนกลับมานั่นหมายความว่ามันต้องการเตะตัดขาใช่ไหมโอเคใช่ นะฮะแต่สิ่งที่ เกิดขึ้นตอนนี้คือแล้วใครจะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ที่วิเคราะห์กันเนี่ยตอนนี้ ทักษิณเขาเดินเกมอะไรเขาเดินให้เพื่อไทยเนี่ยคีป ก้าวไกล นะเก็บก้าวไกลโอ้ยให้กำลังใจโน่นนี่นั่นหลังจากที่อะไร หลังจากที่เถียงกันว่าใครจะเป็นประธานรัฐสภาแต่สุดท้ายยอมจบ นะฮะที่ให้หมอชลน่านเป็นประธานรัฐสภาปุ๊บโอ้หมอชลน่านก็กอดรักโอ้ยเลิฟเลย นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น นะครับนั่นหมายความว่าเกมจากนี้ไปเนี่ย คนจะไปเข้าใจไปจับมือบิ๊กป้อมไม่จับหรอกเขาก็จับมือกันเองนะ เขาก็ล่อล่อล่อเข้ามาลึกๆนะฮะล่อเข้ามาเพื่อไทยแถลงนโยบายยังไงเพื่อไทยกับก้าวไกลจะจับมือกัน นะตั้งรัฐบาลให้ได้พิธาไม่ได้เป็นก็จะต้องเป็นเศรษฐาไม่เศรษฐาก็อุ๊งอิ๊ง จะต้องเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับซึ่งทักษิณเนี่ยเตรียมการเหล่านี้ไว้คือมีหลักรองแล้ววางลวงไว้ นะครับในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองนะครับสหรัฐอเมริกาบอกว่าการเมืองไทยมันซับซ้อนจริงๆแล้วผมเรียนให้ทราบว่า สามก๊กฮกเกี้ยนนะที่บอกว่าสลับซับซ้อนกว่า สองพันห้าร้อย ปีการเมืองไทยซับซ้อนสลับจริงเป็นลวงลวงเป็นกลกลอุบาย อุบายกลายเป็นจริงซับซ้อน ยิ่งกว่าสามก๊กฮกเกี้ยนในตำราพิชัยสงครามด้วยซ้ำไป ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
หากท้องฟ้าไม่มีแสงดาว หากภูเขาไม่มีต้นไม้ หากอาทิตย์ไม่มีพระจันทร์เคียงข้างกาย โลกใบนี้คงไม่สวยงาม ที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระราชินีที่อยู่คู่ฟ้า มหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม คู่กัน เมื่อท้องฟ้ายังมีแสงดาว เมื่อภูเขายังมีต้นไม้ เมื่ออาทิตย์ยังมีพระจันทร์เคียงคู่กาย โลกใบนี้ก็ยังสวยงาม ที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระราชินีที่อยู่คู่ฟ้า มหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม ที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระราชินีที่อยู่คู่ฟ้า มหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม คู่กัน